สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่งานนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยระดับโลกนะครับหรือว่า KAWS Holiday Thailand นะครับซึ่งถือว่าเป็นการจัดแสดงครั้งแรกในประเทศไทยนะครับเดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศในงานนะครับเป็นประติมากรรมรูป Companion นะครับมีขนาดความสูง สิบแปด เมตรนะครับจัดแสดงท่วงท่านั่งพักผ่อนบนโลกพร้อมโอบอุ้มดวงจันทร์นะครับและมี Companion ตัวเล็กนะครับนั่งอยู่บนตักผลงานชิ้นนี้สะท้อนถึงแนวคิดหยุดพักเพื่อส่งต่อความรู้คุณค่าและความใส่ใจจากรุ่นสู่รุ่นรวมถึงการเชื่อมโยงระหว่างอดีตปัจจุบันและก็อนาคตอีกด้วยนะครับ งานนี้นะครับจัดแสดงณท้องสนามหลวงนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาเข้างานก็คือเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง สี่ทุ่มนะครับใครมีเวลาว่างสามารถที่จะเข้าไปชมได้นะครับงานฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ บรรยากาศภายในงานนะครับท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับมาเที่ยวงานค่อนข้างที่จะเยอะนะครับมาชมศิลปะระดับโลกนะครับถือว่าเป็นจุดไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับรีบมานะครับยังมีเวลาว่างนะครับถึงวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับใครมีเวลาว่างสามารถที่จะมาเที่ยวงานได้นะครับ สำหรับการเดินทางนะครับสามารถเดินทางมาง่ายมากนะครับจะเดินทางมาด้วยรถส่วนตัวก็ได้นะครับเดินทางด้วยระบบขนส่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ขึ้นที่สถานีสนามชัยนะครับ เดินลัดเลาะมาเรื่อยๆนะครับผ่านวัดพระเชตุพนหรือว่าวัดโพนะครับแล้วก็ผ่านวัดพระแก้วนะครับซึ่งจะได้บรรยากาศชมเมืองกรุงเทพนะครับสวยงามครับ สำหรับงานนี้นะครับก็ถือว่าเป็นงานศิลปะระดับโลกนะครับมีการจัดแสดงไปแล้วมากมายนะครับซึ่งประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับที่มีการจัดแสดงนะครับ เป็นภาพบรรยากาศภายในงานนะครับซึ่งเป็นประติมากรรมสูง สิบแปด เมตรนะครับสูงมากนะครับสวยงามครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัดพระแก้วนะครับสวยงามจริงๆครับ สำหรับงานนี้นะครับก็จะจัดถึงพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันสุดท้ายนะครับยังมีเวลาอีกหนึ่งวันนะครับสามารถที่จะเข้ามาชมงานได้นะครับก็คือเข้างานฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ บรรยากาศวิวมุมนี้สวยงามมากครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นในส่วนของวัดพระแก้วด้วยนะครับสีสันยามค่ำคืนนะครับสวยงามดีครับ สำหรับบรรยากาศในงานนะครับท่านผู้ชมก็ให้ความสนใจนะครับก็มีคนเข้ามาชมเยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูใกล้ๆนะครับ เป็นรูปประติมากรรมคอมเพเนียนนะครับ สูง สิบแปด เมตรนะครับ สูงใหญ่อลังการมากครับท่านผู้ชม สูง สิบแปด เมตรนะครับ ก็จะมีนั่งในท่วงท่านะครับ นั่งอยู่บนโลกนะครับ ก็จะมีการโอบอุ้มดวงจันทร์นะครับ แล้วก็มีคอตัวเล็กนะครับ นั่งอยู่บนตักครับ ใครมีเวลาว่างนะครับ พรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ